สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2564 นะคะ สาวดำก็มาธุระค่ะ มาธุระในตัวเมืองนะคะ รถสาวดำก็พังนะคะ ทีนี้พังหนักกว่าเก่าเลยค่ะท่านผู้ชม ทีนี้ก็เอาเข้าศูนย์โตโยต้าเลยค่ะทีนี้ ว่าตอนก่อนนั้น ว่ามีหลายคนบอกว่าไม่แพงประมาณ 20,000 กว่าบาทให้เอาเข้าตามนี้ก็ได้ถ้าไปเข้าศูนย์แพงว่าอย่างนั้น ทีนี้พอไปเข้าไปซ่อมไอ้ที่ผ่านมานั่น 5-6 หมื่น หนักกว่าเก่าอีกทีนี้ตอนนี้รถอยู่ในศูนย์โตโยต้านะคะแล้วเขาก็บอกว่า เฉพาะยกเครื่องเฉพาะเขาบอกว่ายกเครื่องเฉพาะเอาเครื่องลงนะคะ เอาเครื่องลงน่ะ 14,000 ค่ะทางศูนย์โตโยต้าเขาโทรมาบอกนะคะ ก็เลยบอก FC นะคะว่านี่เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้แหละ <laughs> นะคะตอนนี้ก็มาธุระค่ะก็บอกให้ FC ได้ทราบสำหรับ FC ที่สั่งวัตถุมงคลไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะคะตอนนี้น้องเขาก็ นี่ ดำเนินการอยู่เต็มที่อยู่นะคะรับรองได้ทุกคนค่ะ อยู่ไหนเนาะบัดนี้ไอ้ที่เปิดน้ำมัน เพราะว่าไม่ใช่รถของสาวดำก็เอารถ เช่ารถเขามาค่ะ วันนี้เปิดน้ำมันตรงไหนเนาะบัดนี้ เดี๋ยว <laughs> เปิดแล้วเปิดถูกแล้วน้ำมัน ค่ะท่านผู้ชมสำหรับ FC ของสาวดำที่สั่งจองวัตถุมงคลมาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะคะพ่อปู่ บอกต้องให้ได้ทุกคนค่ะ นะคะ
เติมรถจ้ะ
ค่ะ
ฝาถังอยู่ฟังคุณจ้ะ แม่อ้อมเขาช่องกลางก็ได้
<laughs> จ้าจ้าลูก <laughs> ไม่ใช่รถของตัวเองนะคะไม่รู้อยู่มันอยู่ โอ้ย ไอ้ปลาน้ำมันมันอยู่อีกทางหนึ่งค่ะท่านผู้ชม <laughs> เด็กปั๊มเขาบอกว่ามันอยู่อีกทางนึง <laughs> ค่ะเช่ารถเข้ามาท่านผู้ชม ค่ะเอาทางศูนย์โตโยต้าเขาโทรมาบอกแล้วว่าประมาณ ทำอยู่ประมาณ15 วันนะคะท่านผู้ชมก็เลยจะเป็นต้องเช่ารถเข้ามาใช้ค่ะ วัตถุมงคลนะคะมีทุกอย่างที่นั่นแหละที่ลูกหลานเขา นั่นให้ FC ได้ดูกันนะคะทุกอย่าง999 บาท กระเป๋านะคะกระเป๋าที่สวยๆน่ะนะคะแต่ก่อนมัน 2,000 อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วแต่ว่าตอนนี้พ่อปู่ท่าน ให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้มีทุกคนที่ท่านย้ำให้ลูกศิษย์ลูกหาให้ได้ทุกคนให้มีทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้นี่นะคะเบอร์ของน้องพานุเดชนะคะ แคปไว้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ น้องพานุเดชนะคะนี่เขาบอกไว้พร้อมนี่เบอร์อันไหนเบอร์โทรอันไหนเบอร์ไลน์เนี่ยนะคะ add ไปหาน้องพานุเดชนะคะ จะสั่งวัตถุมงคลได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็น้องพานุวัฒน์ค่ะเขา จัดการให้ท่านนะคะ แล้วก็ส่วนคำหมากพ่อปู่ ส่วนคำหมากพ่อปู่มีน้อยมากนะคะคำหมากพ่อปู่ คำหมากพ่อปู่นะคะ ซึ่งมีครั้งเดียวค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ
เอาเป็นตัว B7 นะจ๊ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ค่ะ นี่นะคะนี่นะคะสำหรับเบอร์โทรนี่นะคะ ของน้องพานุเดช เนี่ยก็แคปไปเลยค่ะ อันนั้นเบอร์โทรข้างบนน่ะนะคะ ข้างล่าง add ไลน์เบอร์นี่เบอร์นี้ค่ะนะคะ add ไอแคปไปเลยจากแคปไปเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ของน้องพานุเดชค่ะ สั่งได้เลยนะคะ ทั้งของน้องพานุเดชของน้องพานุวัฒน์ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้จะขอย้ำนิดนึงสำหรับคำหมากนะคะ คำหมาก 2,500นี้ พร้อมสร้อยนะคะ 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 พร้อมสร้อยค่ะ แล้วก็ อัดกรอบให้เรียบร้อยค่ะ กันน้ำนะคะกัดอัดให้เรียบร้อยค่ะพ่อปู่ สั่งให้ทำอย่างดีเลยนะคะ เพราะมีครั้งแรกครั้งเดียว เพื่อที่จะนำปัจจัยนั้นไปสร้าง พระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำนาคาค่ะ ที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างนะคะ ร่วมกันสร้างจนสำเร็จแล้วจนบรรลุโอ้ขอโทษจากไม่ใช่บรรลุเนาะ จนเป็นผล แห่งความ ภาคภูมิใจของเราที่ได้ช่วยกันสร้างวัดวาอารามนะคะ เพื่อถวาย พระน้องพระหลาน แต่ว่าพระน้องก็พูดไว้ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าถวายสร้างเสร็จแล้วก็จะถวายให้พระหลานเพื่อให้พระหลานนั้นได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ถ้ำนาคานะคะ ค่ะเราก็ใครติดตามสาวดำอยู่ก็จะรับทราบข้อมูลอันที่แท้จริงนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ความจริงนะคะ นี่คือความจริงนะคะสำหรับ FC ของสาวดำนะคะ อาจจะมี โอ้สาวดำไอ้ก็หมุนไม่เป็นเนาะอันนี้เนาะมันก็เหมือนอ่อนๆอยู่ <laughs> นี่แหละค่ะ โอ้ยไอ้อันนี้มันนั่นไม่อยู่ท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่านั่นแหละค่ะตามที่สาวดำบอกนะคะ คำหมากของพ่อปู่มี ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายท่านไม่ทำอีกนะคะ ท่านไม่ทำอีกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ท่านไม่ทำอีกพ่อปู่บอกชัดเจนนะคะ มีอยู่50อันค่ะ มี50อันเท่านั้นนะคะคำหมากพ่อปู่นะคะ
เอาเป็นตัว B10 นะจ๊ะ
เอายังไม่ได้เติมเหรอคะ
ยังค่ะหนูถามว่า แม่จะเอาเป็นตัว B10 หรือ B7
B7 ค่ะ
B7 เดี๋ยวเดือนหน้าค่ะ
จ้า ค่ะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ค่ะ ก็มีอยู่50สายเท่านั้นนะคะ50เส้น นะคะพร้อมที่จะคล้องคอได้เลยนะคะ ส่วน ป้องกันอะไรทุกอย่างสาวดำถามพ่อปู่ว่าป้องกันได้ทุกอย่างรวมทั้งเรื่องโชคเรื่องลาภทุกคนนะคะพ่อปู่บอกว่า ใครที่มีวัตถุมงคลของพ่อปู่นะคะก็จะมีโชคมีลาภ ยาวเลยนะคะทีเนี้ยยาวเลยยาวเลยนะคะอย่าลืมนะคะปัจจัยที่ท่าน บูชาวัตถุมงคลไปทุกชิ้นเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะสาวดำนำไปสร้าง พระเจ้าใหญ่ องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำนาคาค่ะวัดถ้ำนาคาก็สาวดำกับ FC นะคะร่วมปัจจัยกันสร้างจนแล้วเสร็จสาวดำก็ไปสร้าง ไปอยู่กับช่างนั้น ไม่รู้ว่าตั้งกี่เดือนแล้วคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ท่านก็เห็นแล้วนะคะว่า ค่ะท่านก็เห็นแล้วนะคะว่าเราร่วมใจทำกันมาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ ไม่มีเสียงนกเสียงกาเสียงขอละหานินทาอะไรยังไงสาวดำก็ไม่เคยเก็บมาใส่ใจค่ะจุดประสงค์ของสาวดำคือทำบุญค่ะทำบุญเท่านั้นโดยที่ไม่หวัง เอาอะไรนะคะ ไม่หวังเอาอะไรที่ว่ามาใส่ใจไอ้ที่คำพูดอะไรต่อมีอะไรนั้นไม่ได้อยู่ในใจสาวดำนะคะสาวดำไม่ได้มีความรู้สึก แบบนั้นค่ะมีความรู้สึกแต่ว่าทำยังไงจะได้สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อที่เป็น สะพานบุญของเราเมื่อพบหน้าเมื่อเราหมดบุญในโลกนี้ในชาตินี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วท่านบูชา ท่านบูชา วัตถุมงคลทุกชิ้นทุกอย่างกับสาวดำก็บอกแล้วนะคะว่าเอาไปสร้าง พระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำนาคาค่ะ แล้วสาวดำก็จะถ่ายทำมาให้ท่านได้เห็นทุกอย่างเหมือนที่เคยทำมานะคะ วัดนั้นเป็นวัดที่สาวดำสร้างกับ FC ของสาวดำจนแล้วเสร็จนะคะ นะคะแล้วก็มีช่วงหลังๆนะคะก็มีช่องน้องสราต้าเขาก็มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันเช่นเดียวกันนะคะแต่เริ่มแรกเลยก็คือสาวดำ นะคะที่เป็นคนเริ่มต้นที่สร้างวัดถ้ำนาคานะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ได้บุญได้กุศลทั่วหน้ากันนะคะเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันร่วมสร้าง พระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำนาคาค่ะ คือจะสร้างข้างบนนะคะข้างบนบนหินที่เราเดินลงมาจากวัดภูน้อยนะคะเพื่อก็ สาวดำเห็นแล้วก็น่าจะสูงสง่างามเหลืองอลามงามเรืองรองเลยนะคะก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าวัดเราก็จะมองเห็นพระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าเราเกิดมาทั้งทีเราได้สร้างแต่คุณงามความดีเราได้สร้างแต่บุญสร้างกุศลนะคะ เราไม่เคยไปดูถูกเหยียดหยามใคร นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ เจตนาของเราที่ดีเจตนาของเราที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านก็ยิ้มรับเลยนะคะโชคลาภนะคะงวดนี้ก็ได้ไปแล้วนะคะ825เลขพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ825ล่าง03ค่ะอย่าลืมนะคะงวดนี้ท่านอนุญาต อาม่าให้537นะคะ แล้วก็ท่านกรุณาใช้สติปัญญานะคะ สังเกตนะคะว่าเลขตัวไหนเหมือนกันนะคะสังเกตนะคะ เราก็จะ เดี๋ยวสาวดำก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะสาวดำจะเอาจับเป็นทำ3ตัว นะคะเอาเลขพ่อปู่แม่ย่ามาทำเป็น3ตัว นะคะก็ซื้อกัน นะคะ คนละใบ2ใบ3ใบค่ะก็แล้วแต่โชคบุญวาสนาเราเนาะเขาเนาะขอทุกท่านโชคดีอย่าลืมนะคะสำหรับ คำหมาก พ่อปู่ศรีสุโธนะคะมีเท่านั้นนะคะและจะไม่มีอีกเพราะท่านก็คำไหนคำนั้นอยู่แล้วนะคะวัตถุมงคลที่มีเหลืออยู่พ่อปู่ท่าน จะสร้างฐานพระเจ้าใหญ่ องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำนาคาค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลผลบุญนะคะเราจะได้ชีวิตราบรื่นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้มีความสุขนะคะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ